ะมีคน SMS เข้ามาเดี๋ยวนี้อ่ะก็ระหว่างที่เออคุณก็คุยไปเรื่อยๆใช่ไหมว่าดู SMS เออ่ะนะฮะไหนๆก็จะพูดแล้วขอขอเอาเอาบทสัมภาษณ์กันดีกว่าว่าล่าสุดไอเอ็มน้ำเขาก็เล่นซีรีส์เรื่องเออ่คิสมีรักล้นใจไหนแกล้งจุ๊บด้วยนะครับก็คือนอกจากออมกับไม้แล้วก็มีเอ็มน้ำด้วยเนี่ยฮะที่แอดเข้าไปในภาพยนตร์เรื่องนี้ในซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ทั้งคู่เกาบอกว่าดีใจมากที่ได้มาเล่นเรื่องเดียวกันอีกนะฮะแล้วก็เพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์ของงานนะครับก็จะต้องม จิ้นกันนิดนึงนะฮะจริงๆคือสนิทกันอยู่ตั้งแต่บ้าน AF แล้วแล้วก็ดีใจที่ได้สร้างรอยยิม้มให้กับทุกคนที่ชื่นชอบนะฮะ<ร>อนอกจากนี้ทั้งคู่ยังบอกอีกด้วยว่าไม่ซีเรียสถ้าหากกระแสะแฟนคลับจะดรอปลงหลังจากที่มีรุ่นน้อง AF 12เ<ร>ข้าบ้าน<ร>แล้วนะฮะตอนนี้กเ็เรียบร้อยแล้วกำลังเปิดเอตี้ยิสีชมดาห์นี้จะเป็นเขาเรียกอะไร เทปแรกของ<ต>การของการ,รเริ่มประกวดเนี่ยเริ่มร้องใช่เข้าแล้วเข้าแลว้วยังเห็นคุณเต๋าสโลชาเป็นสอนแล้วนะฮะก็ล่าสุดเนี่ยนะครับก็บอกว่าทุกคนคือครอบครัวเดียวกันคือ AF เหมือนกันนะครับดังนั้นก็ไม่น้อยใจว่าจะแบบว่ากระแสะดอกอะไรอย่างนี้นะครับก็ยังส่งกำลังใจไปให้รุ่นน้องด้วยว่าทนขอให้ทนรับกระแสกดดันให้ไหวเพราะว่าปีนี้มีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือคนในบ้านเนี่ยสามารถที่จะเล่นโซเชียลได้ด้วยอ๋อเหรอสามารถที่จะดูกระแสในโซเชียลได้ด้วยว่าเฮ้ย ติ่นเขา <ไป S 1> ส่งกําลังใจมาให้หรืออะไรอย่างนี้นะครับส่วนประเด็นที่มีคนแบบว่าแวบๆมาเห็นว่าเอ้ยน้ํำยังไงตอนนี้แบบว่าไม่ได้ไม,ไ,ดไม่ได้จิ้นกับเอมจริงนี่นะเพราะว่ามีหนุ่มปริศนาอคอยรับคอยส่งอยู่อะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งเจ้าต,ตัวจะตอบว่าอย่างไรไปฟังเวอร์อ่าไปเลยครับ พี่ส้มเป็นคือมันมันชื่อเรื่องค่ะพิสมีคพิสมีมันก็เป็นแกล้งจูบอ่าแกล้งจูบก็เพื่อถ่ายทำงานหนูทำงานทำงานหนูทำได้ทุกอย่างพี่แฟลคงขับก็แบบหมูกรีดกันเลยเอาก็กีีคือปกติพวกหมูจะแบบตบตีกันมากกว่าใช่ป่ะเราเป็นเพื่อนเราเป็นคู่เพื่อนสนิทอะไรเขาก็คง ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เขาชอบเวลาอยู่ด้วยกัน2คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเลือกที่จะมองภาพอย่างนั้นแล้วเขามีความสุขของเขาแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้นแล้วเอฟมันก็มีมา11 12รุ่นแล้วนะคะแล้วก็รุ่นพีเอฟทุกคนเขาก็เขาก็ต้องผ่านจุดนี้มาถ้าอย่างรุ่นพี่ที่มีตัวตนจริงๆทุกคนก็จะอยู่ได้เนาะเขาก็ติดตามทุกๆรุ่นตามแต่เอฟหนึ่งแล้วก็ตามเมือนเป็นครอบครัวไปเลยเหมือนเคยเจอนะแต่ยังไม่ได้มีโอกาสเข้าบ้านแอบดูตลอดแต่เราแอบคิดนะว่าถ้าเป็นปีเราอ่ะเราจะทำยังไงเพราาะว่ บางทีเราอยู่ในบ้านเราก็กดดันนะคะแล้วเราต้องมานั่งรับรู้คนข้างนอกหรอเรามาหนูรู้สึกว่าน้องปีนี้ออกมาคือแกร่งเลยแล้วหนแูแอบเห็นแล้วนะเพราะว่า <ừ m. S 2> มันเมื่อวานแชทเริ่มแรงขึ้นเริ่มมีคนปั่นปันป่นน้องได้เจออะไรที่มันมันจะมันน่ากลัวสําหรับเขาอ่ะเขาก็จะหงอยเลยมันมีทั้งด้านดีนด้านไม่ดีเนาะหนูก็ยังงงอยู่ว <laughs> <ๆ S 1> ่าหนูไปเดินกับใครแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็บอกเขาเสมอว่าเราสองคนเนี่ยเป็นพี่หนูก็มีเพื่อนผู้ชายเป็นปกติอยู่แล้วเรา เขาบอกเป็นเพื่อนเพื่อนมหาลัยเพื่อนมหาลัยผู้ชายแล้วแต้เหมือนเดิมคุณผู้ชมเวลานักที่เราชิ้นชอมเนี่ยบอกอะไรเราก็ให้เขาบอกไปส่วนความเชื่อเป็นสิทธิ์เราความเชื่อของเนงชันฉันก็เชื่อแบบที่ฉันอยากเชื่อเหมือนฉันเชื่อว่าฉันสวยเงี้ยใครจะมาลบความเชื่อเราดันก็เป็นไปไม่ได้แม้พี่โบพี่โบก็ต้องคิดว่าพี่โบน่าจะดีถูกปะไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้คิดแบบนั้นผมแค่น่ารักนี่อ่ะนี่นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ันก่ใครบอกว่าน่ารักวาเอางี้เดี๋ยวคนจะดาา่าเราเราได้รวบรวม10อันดับภาพหวานของเอมน้ำมาออจิ้กันตั้งแต่ออกบ้านตั้งแต่ในบ้าน<อ>ตั้งแต่คอนเสิร์ตต่างๆเริ่มที่ภาพแรกนี่เราให้อันดับที่10เขาอะให<ช>้ชื่อว่า แกล้งจุบให้รู้ว่าภาพนี้นี่แหละเป็นภาพที่ออกอีเวนต์ล่าสุดเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่จากช่องทรูก็คือค i ิ s มีรักลุนใจในแกล้งจุบก็เป็นภาพแหมยังไม่ได้จูบหรอกฉันนำใกล้กว่านี้อีกแทรูไปเนาะเออว่าไหนาวลุกยนจุบกับผู้ชายไหมดูซึ่งแกล้งจุบจริงๆอ๋อคือแกล้งใช่แกล้งจริงๆอิใกล้กว่านี้อีกปากกระแทกเข้าไปในปากเลยอ่ะเแล้วมันจะแกล้งยังไงก็แกล้งคือคือไม่ได้คิดอะไรจุบกันเฉยแบบ เวลาฉันเมาอะไม่คนลุกหรอเวลาฉันเมาน้องๆมันจะมีน้องผู้ชายซึ่งเราไม่ได้คิดเลยเลยนะอุ้ยพูดว่าเมาอะเวลากินข้าวกันอะแล้วพอไปถึงขั้นพี่ก็กินยอดข้าวน่ะรักกูป่ะเนี่ยอ่รักรักจุบกูเลยโอ้โหน้องก็จะใจแต่น้องก็เดินบ๊บบอบบอย่างนี้เลยผมว่าน้องมันมันสนองนิดภายในจิตใจ ล่าสุดเดี๋ยวฉันเปิดคลิปเต้นมันโตให้ดูโหดมากเ้วไม่รู้ตัวอันนี้คือดับสี่อนดับเก้าของคุณอดับเก้านะฮะชื่อพาว่างานอบงานอบต้องมางานอบต้องมาอบยังไงอบยังไงนี่นะครับภาพนี้จากคอนเสิร์ต AF Reunion Concert นะฮะในภาพเนี่ยคู่จิ้นเอ็มน้ำนะครับและคู่จิ้นรุ่นพี่จากปีอื่นๆก็ร้องเพลงคิดถึงดังๆนี่ไงของนัดของนัด นัสักดาทร<อ>ที่เขาฟีเจอริ่งกับน้องคิดถึงฉ<อ>ันไหมคุณน้องแก้วซาซาคิดถึงอย่างงี้ดถึงทุกวันต้องสวนกลับไปแบบนี้อะไรประมาณนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารัก มาดูภาพที่8ภาพแปดชื่อว่าภาพระยะปลอดภัยเนี่ยดูภาพสินี่เนี่ยใกล้ก่าไอจูบแรกนั่นเองเขาบอกภาพนี่ภาพจกงานอีเวนต์แรกแรกหลังจากทั้งคู่ออกมาจากบ้านโดยขึ้นร้องเพลงระยะปลอดภัยคู่กันภาพที่เห็นว่าแฟนคลับต่างจังหวัดมาดูเนี่ยทั้งเอ็มน้ําหลายคนเลยทีเดียวนะมีแบบน้องเขาหนักคอแหละมันก็เลยบอกว่าโน้มเข้าไปใกล้ใกล้ๆแก้มใกล้อีกนิดนึงเนี่ยไม่ใช่ระยะปลอดภัยแล้วค่ะนี่นี่อย่าเพิ่งนะตอนนี้แฟนคลับได้ จิ้นกระจายไปหมดแล้วครับคุณมีทั้งหมด10ภาพจะเย็นๆจยยเย็นยังไม่อันดับหนึ่งเลยนะต่อไปมาต่อภาพที่7นะฮะมองให้รู้ว่านะครับภาพนี้เป็นภาพจากงานวันพ่อครับเมื่อปลายปีที่แล้วครับถ้าใครติดตามตั้งแต่ทั้งสองคนเนี่ยอยู่ในบ้านน่าจะเคยได้ยินสาวเอ็มพูดอยู่บ่อยๆนะครับถ้าชอบใครสักคนจะมองคนนั้นบ่อยๆมองให้รู้ว่าเขาชอบอม,มองไปเลยนะครับจีบมากค่ะ นี่ขนลุกแล้วนะคะดิฉันขนลุกไปเรื่อยๆค่ะผู้หญิงผู้หญิงค่ะแต่ภาพนี้นะฮะเขาบอกว่าช็อตสายตาของน้ำจะมองให้รู้ว่าอะไรแฟนคลับก็จินตนาการันดูฉันว่าช็อตสายตาน้ำอะไรคุณป้าข้างหลังเนี่ยสายตาจับได้เลยว่าเห็นคนตายเออใช่จริงด้วยอ้าวมาดับหกครับช่วงนี้ละครข้าบดินเพิ่งจบไปเขาก็เลยขอขอขอบอกว่าแม่เอมของน้องนี่คือชื่อนะครับก็เป็นภาพ ที่น้องน้ำเชยคางน้องเอมแถมเอยัสงส่งสายตาหวานให้ด้วยอันน่เก่งเนอะเก่งเนอะเห็นตากระนี้นฉันเห็นแต่ผมแต่ข้าบาดินนี่คือเขาเขาสวีทกันเยอะเลย<ม>ใช่ป่ะ<ม>อะไรแบบว่าจิ้นกันสูตรสุดพรังอ่านะครับมาอนดับ5ครับต้องพูดอะไรอีก นี่น,นะคะภาพนี้เป็นภาพจากมินิคอนเสิร์ตของเหล่านักล่าฝัน AF11 ครับหลังจากออกจากบ้านแล้วโดยคอนเสิร์ตนี้เอมน้ําก็ออกมาร้องเพลงคู่กันเช่นเคยแต่กลับไม่ใช้เพลงหวานเหมือนครั้งอื่นๆแต่เป็นเพลงพูดทำใหม่ของพี่ตู่พบทอนนะคะเรียกได้ว่าออกมาปะทะคารมกันนิดหน่อยนะคะแล้วก็เพลงไม่ใชเ่เพลงหวานแต่ทำไมมันดูแบบวหวานมากนะฮะออเออแต่ว่าหน้านี่คือแบบถ้าไม่ติดหมวกนี้ก็อาจจะแบบ นี่ตอนนี้คือหมวกกระแทกใต้ตาน้ำาอยู่ค่ะก็แบบน้ำโอ๊ยเจ็บเหมือนกันแล้วเราก็ดีก็ดีพูดทําไมพูดทําไมพี่ตู่นะมาอันดับที่4ภาพชื่อว่ากอดรัดฟัดแล้วก็วงเล็บในน้ำเออนี่อยากดูมากเลยนี่ค่ะก็เป็นภาพที่เอมเดินทางไปร่วมถ่ายทํารายการที่สวนน้ําเปิดใหม่แห่งหนึ่งนะครับหลังเบรกเนี่ยเอมน้ําแล้วก็เพื่อนๆที่ไปถ่ายด้วยกันก็ลงเล่นน้ำชานีจินมาแต่ดูภาพเราไม่แน่ใจว่าน้ําจะใครไปน้าเชื่อมหรือเปล่าเออเออก็แบบ แต่เขาบอกว่าคนโสดนี่แฮชแท็กเลยนะฮะว่าร้องไห้หนักมากนั่นนั่นนะครับมามาอันดับ3ดีกว่านะชื่อภาพว่า10 more night ฮะไม่ใช่วัน more night แต่เป็น10 more night เขาชอบกอดกันเหมือนกันเนาะเออก็จะมีโมเมนต์แบบนี้แล้วก็ติ่งเขาก็แบบเก็บภาพไว้ได้ไงนะฮะเป็นภาพในคืนวันเกิดของสาวเอมนะฮะตอนที่อยู่ในบ้านเลยนะครับ อ๋อขออภัยนะฮะเป็นภาพจากในบ้านครับตอนวิคที่เอ็มได้รับโจทย์ให้ร้องเพลง One More Night นะครับแต่ตอนซ้อมเนี่ยโชว์ให้คุณครูได้ดูครูบอกว่าให้น้ํามาแสดงเป็นคู่ของเอ็มนะ oh เอ็มจะได้สื่อสาร <AI G. S 1> อารมณ์เพลงไปในน้ำอ่าไปในไปในเพลงนี้นะครับ uh huh. งานนี้ก็ไม่รู้ว่าตอนที่สาวเอ็มร้องอยู่นี่คิดอะไรอยู่ถึงสื่อสารออกมาเป็นแบบนี้ uh huh. น้อมคอแบบนี้นะครับอ่านะฮะคุณครูถึงกับส่งเสียงแซวกันลั่นห้องเลยนะครับใกล้ละก็เล่นกันซะ นะเล่นกันซ้าให้จิ้นแบบนี้เลยสองภาพอามาดับที่2องเขาบอกว่าชื่อภาพว่าของขวัญพร้อมเสิร์ฟ<ช>ภ,ภาพนี้เป็นภาพในคืนวันเกิดของสาวเอมตอนนั้นทั้งคู่ยอยู่ในบ้านนะครับซึ่งตอนนั้นนักล่าฝันคู่ยิ่งคนอื่นตกรอบกันไปหมดแล้ว <c oughs> ก็เหลือคู่น้ํา <c oughs> กับเอมเนี่ยก็ ก่อนนอนน้ำก็ไปกอดเอมแทนของขวัญในวันเกิดของเอมนั่นเองงานนี้สาวเอมก็ยกมือขึ้นกอดตอบคนน้องแทนคําขอบคุณเรียกว่าคืนนั้นคงหลักฝันดีทั้งคนอวยพรแล้วก็เจ้าของวันเกิดซึ่งฉันมั่นใจว่าแฟนคลับคงฝันดีกว่าค่ะแต่ไม่ได้เกาะนอนกอดทั้งคืนใช่ไหมไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูเออนะครับอ่ะอันดับหนึ่งเลยดีกว่าอันดับหนึ่งสิว่าการเดินทางที่แสนพิเศษอเออไหนดูสิ นี่เปมือนอกเหรอใช่นะฮะเป็นภาพจากทริปเที่ยวเกาหลีนะฮะของเอ็มน้ําและแฟนคลับนะฮะซึ่งเลือกภาพนี้ให้เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเป็นการเที่ยวต่างประเทศด้วยกันครั้งแรกของทั้งคู่นะฮะทั้งคู่ก็มีความสุขกับทริปนี้มากเลยหลังจากที่อยู่ในบ้านมาด้วยกัน3เดือนเต็มช้ชีวิตด้วยกัน24ชั่วโมงนะครับมีทั้งเรื่องที่ไม่เข้าใจโกรธกันงอนกันแต่ก็ปรับตัวเข้าหากันได้จนเข้าใจกันในที่สุดนะฮะทีมงานจึงขอตั้งชื่อภาพนี้ว่าการเดินทางที่แสนพิเเเเเศษนนนนั่อองงงครปป็็กาาาดดิททีตมมไ้ววยสุขข เอ็มน้ำและแฟนคลับที่อยู่แอบๆดูอยู่แน่นะครับก็จิ้นกันไปตามระเบียบนะครับสำหรับเราก็รวบรวมมาให้ชมกันว่าเออหม่ะเรียกได้ว่าร้อนๆหนาวๆก็อยู่ด้วยกันนะคู่นี้นะเชื่อมาเดี๋ยวตอนที่ใครสักคนมีแฟนนะอีคนที่เข้ามาเนี่ย ไม่ธรรมดานะฮะคิดว่าต้องโดนถล่มไม่น้อยอะถล่มแน่เลยนะฮะอ่ะโอเคนะครับก็ฟินกันไปสำหรับเอ็มน้ำาสใจถูกใจไหมนะครับถ้าถูกใจนะฮะเขียนว่าก๊อฟน่ารักเขียนว่ากลอน่ารักน่ารักน่ารักเข้ามาโบซุปโบซุปโบน่ารักก็ได้เพิ่มเติมบ้างนะฮะแบ่งกัน